สวัสดีแฟนหงส์แดงลิเวอร์พูลทุกท่านครับ กลับมาพบกันอีกครั้งกับสรุปข่าวเด่นลิเวอร์พูลประจำวันที่ 13 มีนาคม 2565 โดย Liverpool Daily by Sir-Oh ซึ่งวันนี้ผมก็ได้คัดข่าวเด่นประเด็นดัง มาแบบเน้นๆ 5 ข่าว ให้เพื่อนๆได้ติดตามกันเช่นเคย แต่ก่อนอื่นขอขอบคุณผู้สนับสนุน หากใครอยากสนุกตื่นเต้นเร้าใจก็เว็บไซต์ที่น่าเชื่อถือ มั่นคง การันตี และมั่นใจได้ คลิกได้ที่ลิงก์ด้านล่างเลยครับ ก่อนจะเข้าสู่เนื้อหาข่าวของเราในวันนี้ ผมอยากจะขอพาเพื่อนๆ มาสรุปผลการแข่งขันของทีมเราเมื่อคืนที่ผ่านมากันพอสังเขป หลังจากลิเวอร์พูลยกพลบุกไปเยือนทางไบรตันที่สนาม Amex Stadium ทีมของเราปลดล็อกประตูขึ้นนำได้ก่อนจากทางหลุยส์ ดิอาซตั้งแต่นาทีที่ 18 ของการแข่งขัน ก่อนที่จะมาได้ลูกจุดโทษในครึ่งเวลาหลัง และเป็นทางโมฮัมเหม็ด ซาลาห์ที่รับหน้าที่สังหารลูกนี้เข้าไปไม่พลาด นั่นช่วยให้เราสามารถคว้าชัยชนะกลับออกมาได้อย่างงดงาม 2-0 พร้อมเก็บ 3 คะแนนสุดสำคัญ ทำแต้มไล่จี้ทางเรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้ทีมจ่าฝูงของตารางลงมาเหลือเพียงแค่ 3 คะแนนเท่านั้น โดยที่ลงสนามเท่ากันแล้ว ทีนี้เรามาเริ่มต้นข่าวแรกของวันนี้ ด้วยเรื่องราวที่น่าจะสร้างความเป็นกังวลใจให้กับผู้ที่เกี่ยวข้องกับสโมสรทั้งหมด และรวมถึงแฟนบอลอย่างเราๆมากที่สุดเลยก็ว่าได้ จากผลการแข่งขันเมื่อคืนที่ผ่านมา นั่นก็คืออาการบาดเจ็บของหนึ่งในนักเตะแกนหลักคนสำคัญที่สุดของทีมเราณเวลานี้ อย่างทางโมฮัมเหม็ด ซาลาห์สตาร์ทีมชาติอียิปต์นั่นเอง หลังจากเขามาโชคร้ายได้รับบาดเจ็บไประหว่างเกม หลังจากที่เจ้าตัวพังประตูปิดกล่องให้กับทีมของเราได้ไม่นาน อีกเพียง 5 นาทีต่อมา เยอร์เก้น คล็อปป์ก็ต้องตัดสินใจเปลี่ยนตัวเขาออกจากสนาม ก่อนที่จะเป็นทางเดียโก้ โชตาที่ถูกส่งลงมาทำหน้าที่แทน ทั้งนี้ทางเว็บไซต์อย่างเป็นทางการของลิเวอร์พูลก็ออกมาเปิดเผยหลังเกมว่ามันเป็นอาการบาดเจ็บที่บริเวณเท้า แต่ยังต้องมารอดูการประเมินอาการของเขากันอีกครั้งว่าสุดท้ายแล้วจะต้องพักยาวนานเท่าใดกัน ล่าสุดทางเยอร์เก้น คล็อปป์ก็ออกมาให้สัมภาษณ์ถึงประเด็นนี้ด้วย และสิ่งที่เขาได้ตอบกับนักข่าวนั้น ก็น่าจะพอทำให้แฟนบอลอย่างเราๆคลายความเป็นกังวลใจกันไปได้บ้างไม่มากก็น้อย เราจะได้เห็นกันนะ คล็อปป์กล่าว ผมคิดว่ามันไม่ใช่อาการบาดเจ็บที่รุนแรงอะไร แต่คุณจะเห็นได้เลยสำหรับตอนที่โมนั่งลงไปว่ามันมีบางอย่างที่ไม่ 100% สำหรับเขา ผมคิดว่ามันเป็นสถานการณ์ที่เกิดขึ้นในตอนที่เขากำลังจะยิงและไปติดบล็อก เขาต้องการยิงประตูแต่ไปติดบล็อก และผมก็คิดว่าเท้าของเขาน่าจะได้รับบาดเจ็บมาจากจังหวะการเล่นดังกล่าว อย่างไรก็ตามเราก็ต้องมาดูอาการของเขากันอีกครั้ง หลังได้รับการประเมินจากทีมแพทย์ของสโมสรอย่างละเอียดแล้ว แต่ในเบื้องต้นก็อย่างที่ผมบอกไปแล้วว่ามันดูเหมือนว่าจะไม่รุนแรงอย่างที่คิดกันนะ ไหนๆก็เปิดประเด็นว่าด้วยเรื่องราวของทางโมฮัมเหม็ดซาลาห์กันไปแล้ว ข่าวที่2ของวันนี้ผมอยากจะขอพาเพื่อนๆมาดูประเด็นของเขาต่อเนื่องกันไปเลย แต่เป็นสถิติที่น่าสนใจจากเกมในนัดนี้กันบ้าง ทั้งนี้ประตูที่ซาลาห์ยิงได้เมื่อคืนที่ผ่านมาจากลูกจุดโทษนั้นทำให้ยอดรวมการยิงประตูของเขาในพรีเมียร์ลีกฤดูกาลนี้ขึ้นมาแตะที่หลัก 20 ลูกนำโด่งเป็นดาวซัลโวสูงสุดของลีก นั่นเป็นการทิ้งห่างอันดับที่ 2 แบบไกลไม่เห็นฝุ่น หลังในตอนนี้มีร่วมกันอยู่ถึง 3 คน ได้แก่ซาดิโอมาเน่และดิโอโกโชตาจากทีมของเรา และคริสเตียโนโรนัลโดจากทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่ทำกันไปคนละ 12 ลูก ขณะเดียวกันการยิงได้ถึง 20 ประตูของซาลาห์ดังกล่าวนั้น ก็ยังทำให้เขาทำมันได้สำเร็จเป็นหนที่ 4 แล้วใน 5 ฤดูกาลที่ลงเล่นในสีเสื้อของทางลิเวอร์พูล ส่วนอีก1ซีซั่นที่เหลือก็ยิงไปได้ถึง 19 ลูก นอกจากนี้มันยังไม่มีนักเตะคนอื่นใดในหน้าประวัติศาสตร์ของสโมสรที่ยิงประตูใส่ไบรตันได้มากกว่าเขาอีกแล้ว เมื่อเจ้าตัวกดไปถึง 6 ประตูเทียบเท่ากับทางสถิติของทางเคนนี่ดาวกริช ไม่เพียงเท่านั้นเขายังทำสถิติเป็นนักเตะที่ไม่ใช่ชาวอังกฤษคนแรกที่สามารถยิงประตูในเกมเยือนให้กับลิเวอร์พูลได้ครบ 50 ลูกในยุคพรีเมียร์ลีกและในภาพรวมแล้วก็ตามหลังเพียงแค่ไมเคิลโอเว่นที่ยิงได้ 55 ประตูกับสตีเฟนเจอราร์ดที่ 51 ประตู นอกจากนี้ลูกที่ดาวเตะทีมชาติอียิปต์ทำได้นั้นยังเป็นประตูที่ 2,000 พอดิบพอดีของสโมสรลิเวอร์พูลในพรีเมียร์ลีกอีกด้วย และพวกเขาก็เป็นเพียงสโมสรที่ 2 เท่านั้นในหน้าประวัติศาสตร์ที่มาถึงจุดนี้ได้ ไปกันต่อเลยกับข่าวที่ 3 ของวันนี้ผมอยากจะขอพาเพื่อนๆมาดูฟอร์มการเล่นของนักเตะที่โดดเด่นขึ้นมามากที่สุดในสนามและเป็นส่วนสำคัญที่ช่วยให้เราคว้าชัยชนะมาครองได้สำเร็จ เขาคนนั้นจะเป็นใครไปไม่ได้นอกจากทางหลุยส์ ดิอาซปีกทีมชาติโคลอมเบียที่เป็นผู้พังประตูแรกให้กับทีมและเล่นได้อย่างโดดเด่นตลอดทั้งเกมจนได้รับคำชื่นชมเป็นพิเศษจากทางเยอร์เก้น คล็อปป์ เขาเป็นนักเตะที่ยอดเยี่ยมมากๆเลยนะผมคงต้องบอกแบบนั้นครอปกล่าว เราไม่มีก๊กไม่มีเหล่าในทีมของเราแต่มันมีนักเตะบางคนที่สามารถพูดภาษาสเปนิชหรือโปรตุเกสได้ซึ่งนั่นมีส่วนช่วยหลุยส์เป็นอย่างมาก พวกเขาคอยดูแลเขาโดยเฉพาะนักเตะที่มีประสบการณ์อย่างทางติอาโก อัลคันทารา ฟาบินโญ และโรเบโต ฟเมโนพวกเขาทั้งหมดสนิทสนมกันกับเขาเช่นเดียวกันกับในรายของเดียโก โชตาซึ่งนั่นก็มีส่วนช่วยเขาได้เยอะเลยนะ อย่างไรก็ตามโดยปกติทั่วไปแล้วเขาก็เป็นเด็กหนุ่มที่น่ารักมากผมไม่รู้ว่าเขาและฮาวิเอลเลียตไปคุยกันอย่างไรแต่พวกเขาค่อนข้างจะสนิทกันได้ไวเลยนะนั่นก็มีส่วนช่วยในการปรับตัวของนักเตะ มันไม่ใช่เรื่องง่ายเลยกับการซื้อนักเตะใหม่เข้ามาในช่วงตลาดหน้าหนาวเพราะพวกเขาเหล่านั้นไม่มีโอกาสจะได้ฝึกซ้อมร่วมกับทีมในช่วงปรีซีซั่นแต่สำหรับหลุยส์แล้วมันน่าสนใจอย่างมากเพราะวิธีการเล่นของเขาที่ FC ปอร์โตตรงกับความต้องการของเราที่นี่ ดังนั้นมันทำให้เขาแทบจะไม่ต้องเปลี่ยนแปลงอะไรเลยแม้กระนั้นเขาก็ยังคงต้องปรับตัวโดยเฉพาะในเรื่องของเกมรับแต่เขามีความเร็วและไปกับบอลได้ไวมากการเลี้ยงของเขาก็ไม่เลวเลย นอกจากนี้เรายังไม่ได้เห็น skill การยิงประตูของเขาแบบเต็มๆเลยนะผมเห็นมาแล้วกับตาตัวเองตอนไปเช็คฟอร์มการเล่นของเขามาถึง2ครั้งฉะนั้นแล้วเขายังพัฒนาได้อีกเยอะและใช่เลยว่าเขาเป็นนักเตะที่ดีมากๆไหนๆก็ฟังบทสัมภาษณ์ของทางเยอร์เก้น คล็อปถึงผลงานของหลุยส์ ดิอาซในเกมเมื่อคืนที่ผ่านมากันไปแล้วข่าวที่ 4 ของวันนี้ผมอยากจะขอพาเพื่อนๆมาดูความคิดเห็นของกัปตันทีมอย่างทางจอร์แดน เฮนเดอร์สันกันบ้าง เมื่อเขาได้ออกมากล่าวชื่นชมดิอาซไปในทิศทางเดียวกันและยอมรับถึงผลงานที่น่าทึ่งของดาวเตะวัย 25 ปีที่เพิ่งย้ายมาอยู่กับสโมสรได้เพียงไม่กี่เดือน นี่เป็นอีกครั้งแล้วนะที่หลุยส์ ดิอาซได้แสดงให้เห็นว่าเขาคือผู้เล่นระดับ top class จากผลงานในสนามของเขาที่เป็นเครื่องพิสูจน์เรื่องนั้นได้เป็นอย่างดีเฮนเดอร์สันกล่าว อันที่จริงแล้วเราพูดถึงเรื่องนี้กันมาหลายสัปดาห์แล้วนะจนกระทั่งถึงตอนนี้เพราะเมื่อเขาย้ายเข้ามาเขาก็ทำผลงานได้อย่างสุดยอดและนั่นก็เป็นที่ประจักษ์ต่อสายตาทุกคน ยามที่มีบอลเขาก็โชว์ skill การครองบอลที่สุดยอดมากไปกับบอลได้ดีและสร้างความอันตรายในแนวรุกได้แทบจะตลอดยามที่ไม่มีบอลเขาก็เป็นนักเตะที่ขยันคอยไล่บอลอยู่ตลอดและแย่งบอลกลับมา นี่คืออีกหนึ่งฟอร์มการเล่นที่ยอดเยี่ยมมากๆของเขาอย่างแท้จริงประตูที่เขาทำได้ให้กับเรานั้นมันเกิดขึ้นในช่วงเวลาสำคัญของเกม หลังจากนั้นเขาก็ยังโชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยมตลอดช่วงที่เหลือด้วยดังนั้นนี่คืออีกผลงานที่สุดยอดของเขาและเขาก็มีส่วนสำคัญที่ช่วยให้เราคว้า3คะแนนมาครองได้ เรามาปิดท้ายกับข่าวที่ 5 ซึ่งเป็นข่าวสุดท้ายของวันนี้ ผมอยากจะขอพาเพื่อนๆ มาดูเรื่องราวการลุ้นแชมป์ของทีมเราที่กำลังเป็นไปอย่างดุเดือดและเข้มข้นอย่างยิ่งยวด หลังจากที่เราประเดิมแชมป์แรกด้วยการคว้าแชมป์คาราบาวคัพไปแล้ว ในตอนนี้ลิเวอร์พูลก็ยังคงมีลุ้นแชมป์อีก 3 รายการที่เหลือทั้ง FA คัพ ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกและพรีเมียร์ลีกซึ่งตามจี้ทางแมนเชสเตอร์ซิตี้มันเหลือเพียงแค่ 3 คะแนน ทั้งนี้จอร์แดนเฮนเดอร์สันก็ได้ชี้ชัดลงมาเลยว่า ในตอนนี้ทีมของเขาขอโฟกัสไปทีละเกม แต่ก็ประกาศลั่นว่าพวกเขาจะไม่ผ่อนเกมลงแต่อย่างใด ไม่ว่าจะเป็นการแข่งขันรายการไหนในทั้ง 3 รายการที่เหลือ เรามีสมาธิอยู่กับตัวของเราเอง และเราก็พุ่งสมาธิทั้งหมดไปที่เกมในแต่ละนัดสำหรับเกมนัดต่อไปผมคิดว่านั่นคือสิ่งที่สำคัญที่สุดแล้วสำหรับทีมของเราในช่วงที่เหลือของฤดูกาล เฮนเดอร์สันกล่าว มาจนถึงตอนนี้การโฟกัสไปทีละเกมยังคง work อยู่สำหรับเรา ดังนั้นเราจะคิดถึงแต่เกมนัดต่อไปเสมอ ไม่ว่าการแข่งขันในเกมนัดนั้นจะเป็นการแข่งขันในรายการใดก็ตามที สิ่งที่สำคัญก็คือเราต้องทุ่มเทอย่างดีที่สุดในเกมเหล่านั้นมันไม่มีเหตุผลอันใดเลยที่จะให้เราเปลี่ยนวิธีการมองและการเตรียมทีมของเราในตอนนี้ในเมื่อทุกอย่างมันยังไปได้สวย เรารู้สึกมีความมั่นใจเช่นนี้มาพักใหญ่แล้วนะ เรารู้ว่าเราต้องทำอะไร และเราก็พัฒนาทีมของเราอยู่ตลอดเวลา เราพยายามจะเล่นให้ดีขึ้น แต่เราไม่เคยที่จะผ่อนเกมของเราลงมาเลย สิ่งที่เราทำมาโดยตลอดก็คือการเดินหน้าผลักดันและเป็นแรงกระตุ้นซึ่งกันและกัน เพื่อให้ได้ไปให้ถึงจุดหมายของเรา นั่นก็คือการคว้าแชมป์ตอนสิ้นสุดฤดูกาล แล้วเพื่อนๆล่ะ คิดเห็นอย่างไรกันบ้าง ร่วมแสดงความคิดเห็นกันไว้ได้ใต้คลิปเลย แล้วไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ